สวัสดีครับย่า
จ้า
โอ้ยย่าเฮ็ดจังไดคือเข้าคู่มือแท้
เป็นหยังจังไห้มันออกอัน636คือบ่ให้ออก53
ห้าน้อยนะย่าเข้าอยู่ดิห้าน้อยนะ
ฮานอยมันเข้าอยู่แต่ว่าลาวนั่นนะอยากให้มันเข้าลาวเป็นหยังแค่ไอ้หกไม่ใช่มันออก636บ่
636ครับ
53 35บ่ออกหามันเออ
มันขามไปเบิด37 37ก็มี35ก็มีมันขาม36ไง
แม่น เพราะว่ามันไปเข้าน้อยเนาะอัน เลขแม่ทั้งปอยนี่ มันเข้าทางน้อยเด้
แมนแมนมันไปเข้าน้อยไง ไอ้เลขเล่ากาไปออกน้อยตัวเน้น
จ้ะ จ้ะ
ครับ
อยากให้มันแตกแล้วบ่แตกจักเถื่อโอ้เป็นจังไดวะ
โอ้ยแต่ซ้ำนี่ก็พอแล้วยะที่เอาเงินไปเก็บไว้สาย
<laughs> บ่ยังบ่นะมันควมมันมากนะมันมากไอ้53ด้านไปออกกัน36โอ้
แต่ซ้ำนี่เจ้ามือเขากัดกลุ่มขมับแล้วยะ
เอ้ยเอาเลยก็ได้เพราะว่ายามาตลาดได้มื้อนี้มาซื้อพวก
เอา
กันหลอกกันไล่
โอ้ครับ
จ้ะเอาเลยก็ได้ตอนนี้ยาบ่ทันได้ลงจากรถกำลังจอดรถพอดี
โอ้ครับเอายาครับเอาเลยครับ
วันที่23เนาะ
ครับยา
แต่ มื้อนี้ก็มีช็อตเด็ด
ช็อตเด็ด
โอ้ ย
<laughs> ช็อตเด็ดคู่มือละสำหรับยานะ
มื้อนี้ให้สามตัวเบิ่งมันจะเข้าบ่
ครับ
วันนี้ให้ หน่อย สามตัว628
628
528
528
527
527
จ้า แต่วันนี้เด่นมาก็คือตัวเด่นยาก็คือ8228
82 28
แล้วก็ ตัวนี้ก็เด่นเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าไม่ชอบเท่าไหร่ก็คือ75
7
72 71
7 75 72 71
จ้า แล้วก็ตัวรองในวันนี้ก็คือ 85 62แล้วก็ อะไร2 2 27แล้วก็26
85 62
จ้า
กับอีหยังก่อนย่า
2 27 26
27 26
จ้า แต่วันนี้ คือตัวเด่นนะมันสิมาก่อนหมู่
ครับ
มันสิมา 28 82บ่
ครับ
ยาว่า
อืม
เมื่อวานพญามาไอ้ให้ เอาหน่อยทั้งหมดนี่เขาเจ้นว่าไอ้สองไอ้ วันนั้นก็เขาอยู่เนาะไอ้ห้าอะไรนะ52เนาะ
ครับ
แล้วก็27นั่นเอง แต่ว่าเขามาซื้อน้อยคือสีใดอยู่ดอกบางคนเขาคือยาตรงอันในไล่คือได้อยู่ดอกเห็นเขาเจ้าโอนมาเนาะ
ครับ
น่าจะได้อยู่แต่ยังไม่ได้ถาม เห็นโอนมาตั้งหลายคนเมื่อวาน
เอาง่ายๆว่า
ว่า
มื้อวานเนี่ยคันเอาเลขน้อยที่ย่าให้นะ มาใส่ทั้งลาวทั้งน้อยนะถูกจนบ่มีหม่องสิอยู่ย่า
เวลาฮอสักพอควบยุหันติเราไม่ต้องระบุว่าน้อยลาวเนาะ
ครับ
เออเขาเขียนว่า คือบวกทั้งลาวทั้งน้อยอย่างสี่นะเพราะสักเขาควบยังว่าเลขว่านะ
ครับ
เออ แล้วก็ น่าจะขาดก็ถึงว่าโอ้เราก็ภูมิใจนี่ว่าเลขมันเข้าดี แต่ว่าเราจับจุดของมันไม่ได้เฉยๆเรามาคือมาแบ่งปันน่ะนะแบ่งปันแบ่งส่วนถ้าเราร่วมเหมือน
ครับ ครับ
มือตัวน่ะนะ
ครับ
บ่มีมังไหวดอกเงินนั่นก็ได้ ค่อยเป็นค่อยไปบ่เป็นหยัง
แม่นแม่นย่า อย่าไปเอาเที่ยเดียวเอาไปเรื่อยๆมันค่อยม่วน
แม่น เอาไปเรื่อยๆค่อยถือค่อยว่าไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่ามัน เอาเยอะเกินไปเดี๋ยวก็จะมือหรือคนที่อันนี้มันเราก็ อยู่ลำบากคือว่านั่นแหละ
ครับ
เขาก็สิว่าเข้าอีกมาเอาเด็กมาติใส่ขนาดอาจารย์อยู่ทางกรุงเทพมันยังโทรมาถามเลยว่าเอ้า ขนาดเมื่อวานเพิ่งก็ยังโทรมาอีกได้คนว่าเอ้าทำไม เอา59มาจากไหนคนว่า
ครับ
เอา กติดตัวนี้มันแล้วแต่ปัญญาทำพ่อเนาะเพราะว่าของใครของมัน
ครับ
ขนาดอยู่น้ำกันแต่แค่ก็ยังไรบออันนั้น
ผมว่าย่านี่ถูกสโลกกับฮานอยแล้วนะย่า
แม่นบ่พอสิถือก็ถือบ่พอสิเข้าก็เข้าเนี่ยว่า
ย่านี่ปล่อยแต่ฮานอยก็ เฮ็ดเหล้าไว้ถ้าใส่เงินโลด
ถ้าได้เฮ็ด มื้อนี้ก็เข้าคือเก่านั่นล่ะยาว่า
เข้าอีกมื้อนี้
จ้ะเพราะว่าเลขกับเลขมันแบบว่ามันเข้าล็อกของมันน่ะนะ
ครับ
อยู่วัดเพิ่นก็ว่าคือกันเพิ่นว่าเอ้าขนาด อันนี้เอ้า มันไล่จังไดเพิ่นว่านะยาก็เลยก็คือความปัญญาธรรมของเจ้าของ จ้ะมื้อนี้ก็ขอให้โชคดี ทุกๆคนนั่นแหละเพราะว่าเมื่อวานถ้าร่วมทั้งในทั้งนอกก็คงจะรวยเมื่อทุกคนนั่นแหละ
ครับ
ก็เลขก็คือ ที่บอกนั่นแหละวันนี้ก็คือตัวเด่นตัวเด็ดก็คือ8228กักให้พร้อมแล้วก็ตัวรองลงมาก็คือ75 72 71แค่นั้นแต่ว่าตัวรองก็คือที่บอกก็คือ85
ครับยา
62 27 26แค่นี้
ครับ
เล่นทั้งวันเล่นทั้งคืน
เออเล่นเบิดมื้อเบิดคืนติยา
เล่น เล่น จ้าเล่นจนหอดมื้อเช้า
โอ้ย <laughs>
เมื่อวานย่าเนาะย่าก็คิดเนาะคิดว่า ไม่รู้เป็นอะไรย่าเดินไปแล้วก็มัน เห็นพระ ไม่รู้มาจากไหนแบบว่าพระตอนมันอยู่ที่สิงเก่านะมันมีรูมันออกมานะ
ครับ
มันมีพระองค์น้อยๆความใหญ่กว่าตัวมือเฮานี่ล่ะ
ครับ
โอ้ยจับสนิมจับอีหยังมันจับไปงั้นจนว่าแขนมันนั่นสนิมมันกินแขนกินขาเนาะ
ครับ
ย่าก็ว่าเอาพระมันสงสัยมัน อันนี้จากไอ้ในสิ่งเก่านั่นล่ะย่าว่าแต่ว่ามันหนักไงพอตัวมือแต่ว่าหนักหนักนะ
ครับ
ย่าก็เลยว่าโอ้ปู่เขาขึ้นมาซอยแปลงซอยสร้างบ่เห็นเฮาดิน อยากได้กุฏิอยากได้อันนี้ ให้สร้างวัดสร้างว่าบ่คือจังเห็น วันนี้ย่าก็เอาไปนิรมิต เบิ่งก็ว่าโอ้ดีตัวว่ามีคนหลายหลายเพิ่นแห่พระองค์นี้มาว่าซั่น
ครับ
ก็ขอให้ภายภาคหน้าก็ขอให้พระเจ้าศรัทธาวัดดอนป่ากล้วยได้มาเฮ็ดมาสร้างไปเรื่อยๆบางเทื่อย่าก็คิดนะคิดหลายอนาคตนะหมายถึงว่าอนาคตทางวัดไม่รู้จะไปแบบไหนย่าก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
ครับ ครับ
ในเมื่อเราฟังเฮ็ดแล้วเราก็บ่อยากให้มันเป็นอิหยัง อยากให้เจริญรุ่งเรืองไปภาคหน้าให้มีคนมา สานมาเฮ็ดมาต่อนะแบบว่าเราก็บ่ได้อยู่นี่ ถ้าหมดหน้าที่ของเราเราก็ไปตาม ชะตากรรมเจ้าของนะ
ยากลับไปอยู่บ้านผมก็โทรหายาคือเก่า
อันนี้ให้เหมือนเดิมให้จนสิ้นลมหายใจนั่นแหละเพราะว่าย่าก็ต้องซอยตัวนี้แหละมันซอยเขาทางวัดทางว่าแม่นบอ
ผมว่า
เปรียบเทียบ
ผมว่าย่ากับผมถืกโศลกกันแล้วล่ะ
จากทีนี้ย่าว่าอย่างนี้คือย่าจะอยู่ในจุดนี้คือถ้าเรามีปัจจัยเงินทองเราก็ช่วยเขาไปแบบว่าเราไม่ได้มาแล้วก็โอนประตูปัจจัยมาช่วยเขาจังสี่ก็ได้เราเป็นหยัง
ครับ
แต่เรื่องแนวทางตัวนี้ในชะตาของย่านี่เขาบอกว่า ย่าเกิดมา นับตั้งแต่อายุ50 50 57จนว่าสิ้นลมหายใจ เขาบอกว่าย่านี่สิมา แบบว่ามาแผ่มาแจกมาปันให้ลูกหลานทั่วประเทศให้ได้ใส่ได้สอยเพิ่นว่าจั่งซั้นย่าก็บ่รู้คือกันเพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นว่าจั่งซั้นนะ
ครับ
ย่าก็บ่ฮู้คือกันว่าตอนนั้นเพิ่นเว้านะย่าก็บ่ฮู้คือกันว่าเอ๊ะ สิเอาเงินมาไสอันสิมาแบ่งปันให้กับเจ้า ไม่มันยังไม่ถึงเวลาถ้าถึงเวลา ลูกก็จะได้เดินทางเหมือนเทียนี้แต่ว่าแต่เขาแต่เป็นสาวแต่เด็กหน่อยก็บ่เคยไปกรุงเทพกรุงไทย
ครับ
ได้เฒ่ามาอายุ57 ปีพ.ศ. 57พ.ศ. 57วันนี้ย่าก็ได้โอ้ยเมืองไหนก็เคยไป หาดใหญ่ก็เคยไปลูกสาวก็เห็นขึ้นเครื่อง ไปหาดใหญ่โอ้ยตายตายย่า คือความฝันคือไอ้ที่มองเขาทำนายไว้นะย่าก็เอะใจว่าโอ้ยสิ่งที่เราไม่
ครับ
อันนี้ก็เรายกประมาทในชีวิตของตัวเอง
ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้แบบนี้ จ้าก็แค่นี้ล่ะเดี๋ยวย่าสิไปซื้อของก่อนไอ้ทางวัดมันขาดเขินพวกแฟบสบู่หยังอันเขาเจ้าไม่อยู่
ครับย่าครับ
จ้าก็ให้ FC ก็เฮ็ดคือซุมื้อนั่นล่ะแบ่งปันกันใช้ได้พอได้ใช้ได้สอย
ครับ
เล่นก็อย่าให้ไปติดหนี้ติดสินเขามันลำบากพอได้เหลือมื้อละ200 300ก็พอแล้วคิดว่าเขา เฮ็ดงานนั่นแรงงานอีหยังเขาเอิ้นว่าแรงงานขั้นต่ำมื้อละ 300 กันจ้าจ้า
งานรายวันครับ
ก็แค่นั้นล่ะพอหอมปากหอมคออย่าไปฮุกโหมมันหลาย
ครับย่า
แต่ว่าตั้งงานกับนักพอสมควรนั่นล่ะเพราะว่าเราต้องปล่อยทุกวันเราก็ต้องใช้สมาธิ
ครับ
ถ้าเราบ่ใช้สมาธิเราก็บ่ได้เด้ตัวดี
ครับ
มันก็บ่เข้าง่ายๆคือว่านั่นล่ะลูก
ครับย่า
จ้าเอาขอให้ บุญนำโชคจงเจริญรุ่งเรืองเด้อให้เป็นมหาเศรษฐีพอได้งานได้พึ่งพาอาศัยเพราะว่า ให้ได้ยอดไลค์หลายๆให้เขาเจ้าได้เบิ่ง
ครับย่าครับ
ให้แชร์ให้หยังทั่วประเทศไทยให้ดังกู
ครับย่า
จ้าจ้าจ้าสาธุจ้าซ้ำนี่ล่ะลูก
ครับ สาธุครับย่าสาธุครับย่าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน
จ้าจ้า จ้า
FC ครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับผม
จ้าสวัสดี
สวัสดีครับ